สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่อยู่ในบริเวณของพาร์คสีลมแห่งนี้ค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่บรรยากาศแห่งความสดชื่นสดใสแบบนี้นะคะกับผลิตภัณฑ์จาก Dance นั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ Dance ของเราค่ะมาพร้อมกับไอเทมใหม่แจกความสดใสค่ะ ให้กับสาวๆนั่นเองนั่นก็คือ Dance Glossy Body and Hair Perfume Mist ค่ะ สเปรย์หอมสำหรับผิวและผม ใช้แล้วหอมฟุ้งวิ้งในบลิงเดียวค่ะ และแน่นอนว่าวันนี้ทาง Dance ของเรานะคะก็มาพร้อมกับความมั่นใจค่ะที่จะมอบให้กับทุกทุกท่านนะคะซึ่งอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราจะมีผลิตภัณฑ์นะคะจาก Dance two in one ค่ะมอบให้กับทุกทุกท่านด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่าสำหรับท่านไหนที่บอกว่าวันนี้ค่ะอยากจะได้ผลิตภัณฑ์จาก Dance ของเรานะคะเรามีเงื่อนไขง่ายนิดเดียวค่ะเพียงแค่คุณนะคะเรียกว่าสบตาค่ะกับพี่วินจากทาง Dance ของเราก็จะได้รับนะคะกับผลิตภัณฑ์จาก Dance two in one ของเรานั่นเองค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นอีกหนึ่งความพิเศษนะคะที่จะเกิดขึ้นณที่แห่งนี้ค่ะ แน่นอนค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับของพรีเซนเตอร์คนสวยของเราคุณเก๋ไก๋ในอีกสักครู่หนึ่งค่ะ ได้พบกับเขาณที่แห่งนี้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะขออนุญาต แนะนำก่อนนะคะเผื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะคะสำหรับ Dance Glossy Body and Hair Perfume Mist ค่ะ สเปรย์หอมสำหรับผิวและผมนะคะ ใช้แล้วหอมฟุ้งวิ้งในบริ้งเดียวค่ะ คุณเก๋ไก๋นะคะที่จะมามอบความมั่นใจพร้อมกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงให้กับคุณเก๋ไก๋ค่ะ ว้าวนะคะและนี่ก็คือพรีเซนเตอร์ของเราขอเสียงกับคุณเก๋ไก๋และคุณอาบี วันนี้เนี่ยนอกจากทุกท่านจะได้พบกับความสดใสของคุณเก๋ไก๋แล้วนะวันนี้คุณเก๋ไก๋นะคะพบบริการส่วนตัวมาด้วยคุณอาบีนั่นเองก็เดี๋ยวทั้งคู่นะคะจะไปมอบความมั่นใจค่ะกับผลิตภัณฑ์ของ Dash two in one ค่ะให้กับทุกท่านและพบกันจาก Dash two in one
เห็นเห็นว่าท่านในตรงนี้ถอยมาดีกว่าโอเคป่ะอ่ะจุ๊บทางต่อทางก็นี้ค่ะหนึ่งสองสามอาจจะเริ่ม ส่งพลังนะ one two three อย่างนั้นแหละค่ะนี่ one two three one two three ชิงไก่อีกทีเดียว one two three สุดท้ายค่ะน่ารักมาก one two three เลย
อันนี้ของแม่นะเข้าแล้วนะ
เราจาก Dance Universe วันนี้นะคะพบกันกับกิจกรรมค่ะจากทาง Dance Glossy Body and Hair Perfume Mist ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Dance บอกเลยนะคะว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าบอกเลยว่า Dance ไม่ใช่แค่น้ำหอมนะคะ แต่เขาเป็นนวัตกรรมใหม่ที่แบบเป็น two in one ที่ใช้ได้ทั้งผมแล้วก็ผิวคือทำให้ผมของเราผิวของเราหอมวิ้งใน blink เดียวได้เลยค่ะ
และอะไรที่ทำให้เก๋ไก๋รู้สึกว่า dance เนี่ยมันแตกต่าง
ทำอะไรเอ่ออะไรที่ทำให้รู้สึกว่า Dance แตกต่างนะคะก็ ก็เป็น เขาเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่น luxury แล้วก็ทำให้ผมและผิวของเราเนี่ย ได้แบบได้หอมแล้วก็ได้ shine ออกมาค่ะ
และ dance เนี่ยมันสะท้อนความเป็นตัวตนของเก๋ไก๋ยังไงบ้าง
สะท้อนความเป็นตัวตนของเก๋ไก๋ยังไงนะคะ Dance นะคะบอกเลยว่ามีแค่ขวดเดียว เราก็หยิบออกจากบ้าน แล้วเราก็เหมือนเราเป็นคนทำคอนเทนต์เราต้องพร้อมตลอดเวลาใช่ไหมคะเรา ready เราก็หยิบพร้อมเลย พร้อมทั้งผมแล้วก็ผิวของเรามันต้องหอมทันทีในขวดเดียว เราก็ต้องนี่เลยค่ะ มันแสดงความเป็นตัวหนูมากๆ นี่ หอมมาก
แล้วมันสะท้อนแบบมันแสดงถึงแบบแรงบันดาลใจแต่ก่อนแรงใจ
อ๋อ เขา dance เหรอคะส่งต่อแรงบันดาลใจยังไงก็ ตัวนี้เนี่ย เวลาเราอยากจะ มั่นใจเราอยากจะ shine เราอยากมีความหอมที่แบบว่าหอมฟุ้งไปทั่ว ทั่วกรุงเทพเลย เพราะว่าวันนี้เราแบบมาในธีมที่แบบจะมาโชว์ความหอมฟุ้งทั่วกรุงเทพใช่ไหมคะเราก็เนี่ยเราได้ความมั่นใจจากตัว dance ที่ทำให้เรามั่นใจทุกที่เลย ผมด้วยแล้วก็ผิวด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเขามีไฮยาเคราตินค่ะนี่ตัวนี้ เพราะว่าปกติเราจะเราจะแบบฉีดแค่น้ำหอมใช่ไหมคะแต่ตัวนี้คือเขามีตัวบำรุงที่ทำให้ผมของเราอ่ะมันแบบไม่ชี้ฟูด้วยค่ะ ทำให้ผมของเราหอมด้วยแล้วก็บำรุงด้วย
มั่นใจ
พูดถึง moment bling ที่ทำให้รู้สึกมั่นใจก็ เป็น moment ที่เราแบบว่า อยากหอมปุ๊บเราก็หยิบขึ้นมาฉีดได้เลย มั่นใจ แป๊บเดียวเท่านั้น ลองไหมคะอยาก bling ไปด้วยกันไหมคะนี่ ว้าว bling เดียว
ทิ้งท้ายนิดนึงขอสามคำที่แฟนคลับอยากจะจากเรา
โอ้ยพี่ขอสามคำใช่ไหมคะหนูให้สี่คำเลยค่ะพี่ สี่คำนะคะ หอมวิ้ง bling เดียวอ่า นี่ต้องหัน product ทางนี้ด้วยนี่น้องแดนซ์นะคะ หอมวิ้ง bling เดียว อะ อะ อะมันหลาย bling แล้วนะคะเนี่ย ขอโชว์ค่ะขอฉีดโชว์แม่ วิ่ง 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 อ่า ไม่ได้มาโชว์แค่ผิวอะโชว์ผมด้วย ค่ะ
ขอฝากผลงานนิดนึงตอนนี้มีอัปเดตผลงานอะไรบ้างคะ
ค่ะวันนี้มีอัปเดตผลงานอะไรบ้างคะก็ตอนนี้นะคะก็ยังทำออนไลน์ค่ะหนูแบบว่าโตมากับออนไลน์แล้วก็สามารถติดตามได้เลยนะคะเราจะลงคอนเทนต์ ค่ะทุกๆทุกๆอาทิตย์หรือว่าขยันหน่อยก็ทุกๆวันแล้วก็จะมีช่องทางติดตามได้หมดเลยค่ะ TikTok ไอ จี หรือว่าเป็น YouTube ก็ได้หมดเลยค่ะแล้วก็ช่องทางเอ่อละครนะคะก็กำลังรออยู่รอรอชมกันได้เลยหนูก็รอชมเหมือนทุกคนเหมือนกัน ค่ะ เป็นละครเรื่องแรกที่รอไปพร้อมๆกันนะคะ <laughs> ค่ะ
ละครที่เปิดเผยได้
ละครเปิดเผยได้ค่ะเพราะว่า จ๋า
ถ่ายทำเสร็จหรือยัง
ถ่ายทำเสร็จแล้วค่ะถ่ายทำเสร็จแล้ว
มีคิวที่จะลงเมื่อไหร่คะ
เอ่อต้องต้องถามไปทางที่เขาจัด จัดคิวในการลงค่ะ ยังยังไม่ทราบแบบวันที่แน่ชัดแต่ว่าถ้าทราบแล้วเดี๋ยวจะมาบอกพี่ คิดว่าประมาณปลายปลายปีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
นะคะ